สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยครับ ในค่ำคืนนี้มีท่านผู้ฟังไถ่ถามกันเข้ามาถึงสถานที่อันเป็นมงคล ที่ซึ่งผู้คนมักจะเดินทางไปเพื่อแสวงหาโชคลาภหรือเลขเด็ดเพื่อเป็นความหวังและความชุ่มชื่นใจในชีวิตนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของโชคลาภนั้นเป็นเรื่องของบุญวาสนาที่แต่ละคนสั่งสมมา แต่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นั้นก็เปรียบเสมือนสื่อกลางที่ทำให้จิตของเราตั้งมั่นและอธิษฐานได้แรงกล้าขึ้นครับ อาจารย์คงจะขอกล่าวถึงสถานที่ที่เป็นที่เลื่องลือสัก สามถึงสี่ แห่งพอสังเขปนะครับ หนึ่ง องค์ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม องค์ปู่ท่านนั้นนอกจากจะเด่นในเรื่องการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้ว ท่านยังเป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์ ผู้คนจึงมักจะไปกราบขอพรด้านการเงินและการค้า และแน่นอนครับ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงก็เช่นกันครับ สอง ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่คือกุมารเทพที่เลื่องลืออย่างยิ่งในเรื่องของความสำเร็จ ขอได้ไหว้รับ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและเลขเด็ดนั้น มีผู้คนที่สมหวังจนต้องกลับไปแก้บนด้วยประทัดนับล้านนัดมาแล้วครับ สาม พญาเต่างอย จังหวัดสกลนคร ตำนานพญาเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเชื่อกันว่า หากใครได้ไปกราบไหว้ จะทำให้อายุยืนยาว และที่สำคัญคือ จะมีโชค มีลาภ ค้าขายรุ่งเรือง หลายคนก็ได้เลขเด็ดกลับไปจากที่นี่ครับ สี่ ศาลเจ้าแม่ซ้อยดอกหมาก วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้ท่านจะเด่นในเรื่องความรัก แต่ด้วยความเป็นสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนโดยเฉพาะชาวจีนที่มาค้าขาย ก็มักจะไปกราบขอพรให้กิจการรุ่งเรือง และแน่นอนว่าเรื่องโชคลาภก็เป็นหนึ่งในพรที่ผู้คนปรารถนาครับ ห้า วัดคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ดินแดนวังนาคินของเจ้าปู่ศรีสุโธ ที่แห่งนี้ถือเป็นที่สุดแห่งหนึ่งของผู้แสวงหาโชคลาภ ผู้คนมักจะไปส่องหาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์หรือจากรากของต้นมะเดื่อยักษ์ ซึ่งก็มีผู้ที่สมหวังกลับไปอยู่เนืองๆ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เป็นเพียงสถานที่ส่วนหนึ่งที่ผู้คนนิยมไปแสวงหาโชคลาภกัน แต่อาจารย์คงขอย้ำเตือนไว้เช่นเคยนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งทางใจ สมบัติที่แท้จริงนั้นเกิดจากบุญกุศลที่เราสั่งสม และสัมมาอาชีวะที่เราขยันหมั่นเพียร สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ก่อนจะลากันไปในค่ำคืนนี้ อาจารย์คงขอมอบคติธรรมสั้นๆ ไว้เตือนใจสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคสักเล็กน้อยครับ ท่านผู้ฟังครับ หนึ่งหมื่นถูกเป็นสง่า แสนได้ก็มีเสียที่บัญชี ล้านได้ก็มีไหว้เพราะถือดี เป็นเศรษฐี บุญมีว่าดีเอ่ย นี่คือคติธรรมสั้นๆ เพื่อเตือนใจให้กับท่านผู้ฟังครับ